ทำยังไงถึงจะจัดฟันได้ไวขึ้นโดยไม่ต้องกลับมานั่งแก้งานทีหลัง แรกสุดเลยก็ต้องวาง treatment plan ให้ถูกต้องเหมือนเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกเลยนะ ติดผิดชีวิตเปลี่ยน เช่น ถ้าเป็นเคส class two sub right แล้วก็ midline deviation to the right แล้ว treatment plan ที่ได้คือทางด้านขวาจะเป็นการถอน upper four lower five แล้วก็ทางด้านซ้ายเป็น upper four lower four ซึ่งถ้าเราถอนซี่สี่ทั้งสี่ซี่เราก็อาจจะต้องกลับมานั่งแก้ midline ทีหลัง ขั้นต่อมาก็คือการวางตำแหน่ง bracket ถ้าเรามองเคสออกตั้งแต่แรกว่ามันจะเป็นไปทางไหน เช่น ถ้าเกิดมันจะเป็น open bite ในอนาคต หรือมันจะ deep bite ในในอนาคตเนี่ยแล้วเราวาง bracket แบบ deep bite หรือ open bite กันไว้ก่อน ถึงมันจะยังไม่เกิดขึ้นก็เหอะ มันจะทำให้เราเสร็จงานได้ไวขึ้น ข้อ สาม คือเราดัดลวดป้องกันไว้ก่อน เหมือนกับ bracket positioning นั่นแหละ เช่น ถ้าเรารู้ว่าฟัน molar มันจะหมุนหรือล้มจากการทำ canine retraction หรือการ en masse retraction แล้วก็ดัด tip back toe in กันไว้ก่อน หรือถ้าเรารู้ว่าการทำ mechanic นี้จะทำให้เกิด deep bite แล้วก็ดัด curve of speed กันไว้ก่อน ถ้าจะให้สรุปก็คือถ้าเรามองอนาคตของเคสนี้ออก เราก็จะสามารถหาเทคนิคนี้ป้องกันไว้ก่อนได้ ซึ่งสำหรับหมอจัดฟันมือใหม่พี่ก็จะช่วยตรงนี้ได้มาก